สวัสดีครับ ผู้บ่าวสันแฟนเพจใหม่ครับ นี่ผมโอ้โหวันนี้ตื่นมาแดดออกครับ แดดแจ้ครับดูครับ รอบบ้านโอ้อากาศดีครับ แดดออกครับวันนี้ วันนี้แดดออกครับ ดูต้นมะม่วงไอ้ต้น พวกมะกอเนาะ ดูมีลูกครับ ทั้งนั้นเนี่ยต้นมะกอตาปลูกไว้ดู ลูก อันนี้ดกมากครับ ดก ก็ อันนี้ข้างบ้านนะครับผม ข้างบ้านนี่ครับ ข้างบ้านนะครับผม ต้นกระถินครับนี่ครับ เก็บกิน ทุกวันครับกระถินปลอดสารพิษ ในหนาครับ มาดูในหนา ยังไม่แก่ครับ ดกมากต่ำๆครับ ดูครับ ดูครับ ต่ำๆดกมากครับ ดูครับ ไอ้นี่สวนข้างบ้านครับสวนในบ้านผมอันนี้ต้นกล้วยครับสวน อันนี้ต้นมะกอกครับ มะกอก ยอดมันนี่เอาไปกินกับลาบกินกับ พริกนี่อร่อยมากครับ ยอดมะกอก ต้นพริกครับ พริกตาปลูกไว้ครับ เต็มครับ นี่ครับ ดอกแคครับ สองต้นดอกแค ต้น มะกอกครับอันนี้โสมครับ ชมพู่ครับต้นชมพู่ครับนี่ครับ อันนี้ส่วนในบ้านครับส่วนในบ้านอันนี้มะกอกครับ อันนี้ส่วนในบ้านครับ อันนี้ มะแข้งครับมะเขือพวงครับมะแข้งครับ นี่ครับมีหมดนะครับส่วนในบ้านมีหมดไม่ต้องซื้อครับดูครับ กะเพรา นี่ ใบโหระพาครับ มะเขืออันนี้ มะกอครับ ในบ้านดกมากครับต่ำๆครับ มือยื่นเก็บได้ครับ ต่ำๆครับ ส่วนในบ้านครับส่วนในบ้านมีไม่ต้องซื้อครับนี่มะนาวครับ มะนาวดกมากครับ ต่ำๆ อันนี้ใบยอครับ ต้นใบยอครับ เอาไว้ใส่หมกปลา ใบยอครับ ต้นชมพู่ครับ ต้นชมพู่ โสมครับ นี่กะเพราครับ โอ้ งามครับกะเพรา ฝนตกงาม ผู้บ่าวสันแฟนเพจก็จบคลิปไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาไปดูอะไรครับผม ให้อยู่อย่างพอเพียงครับ ไม่มีสารเคมี ปลูกเป็นธรรมชาติครับ อยู่บรรยากาศเขียวชอุ่มครับผม วาจาไหนพูดไม่เพราะก็ขออภัยครับ ใครชมจังหวัดไหนก็เม้นมาได้ครับ ครับ สวัสดีครับ